กินเป็ดสวรรค์กินหมูสวรรค์แล้วมาเบิ่ง เยี่ยมชมบ่าวนิพนธ์คำตากล้าพี่น้อง นี่คือที่ดินของบ่าวนิพนธ์คำตากล้าเพิ่นกำลังสร้างอยู่ กำลังสร้างนะจ๊ะโอ้ ป้าบ่เดี๋ยวนี้สวัสดีจ้า ว่าเป็นผู้ใดเนาะ มาเฝ้าสาวเล่าอยู่นี่มันบ่ <laughs> มาเฝ้าสาวเล่าเลยมันบ่ เออ อีหยังนี่พันไม้ที่ไอแฮมเบาๆแกมาให้บ่นี่ มันบ่ตาย โอ้กูมัก กลางมุงให้เด้สิมันกลางดีข้างเนาะ อีหยังนี่แปลว่ามันไถบ่ได้มันบ่เก็บบ่ได้มันบ่นี่
มันขี้ตมฝนตกใส่
มันเละเนาะ
มันเละมันแห้งมื้อเขาเอาดินมาเท
สมสวนเบาอย่างก็น้องหน้าโคกป่ะ น้องหน้าโคกของบ่าวนิพนธ์คำตากล้านะจ๊ะ ไปเดาฟ้าไปเจ้าเจ้าเอ๊ะจังเลยดูนี่
ควบเนี้ยเท่านั้นจะขี้ตมยาวเลยต้องมา
โอ้ สวัสดีค่ะ CTL โอ้ยเป็นยังคือบ่สวัสดีค่ะวะ ฮะ ไปโรงเรียนนี่บ่นี่
ไปว่าโรงเรียน
ไปโรงเรียน
โรงเรียนปิด
โรงเรียนปิดโอ้ยปิดกับปิดวะ เป็นไง แฟนคลับมา บ่าวนิพนธ์ไม่ลงคลิปเลยนะ
กำลังสั่ง
ยายซ่าถ้าไปคำตะกร้านะไปดูบ่าวนิพนธ์ให้หน่อยไปสั่นก็เลยได้มาเลยนี่ตามจริงกูว่าจะมาว่าเลยนี่
กำลังสั่งอาณาจักรอยู่
อาณาจักรวะ ฮะ อันนี้กำลังใจนะคะ <laughs> สบายดี
ไม่
เฮ็ดเองบ่มีสร้างมาเลยบ่นี่
ฮะ
บ่มีเงินจ้าง
บ่มีเงินจ้างว้าย
เฮ็ดเองอันนั้นก็เฮ็ดเองเนี่ย
บ่มีนั่นบ่
หาฝากระแตะมาใส่มุงยา
สอง
บ่มีเงินเฮ็ดเฮือนปุ่น
2 เดือนที่หายไปนี่เฮ็ดเองทั้งหมด
บ่
นอกจาก
เอาบ่มีสปอนเซอร์บ่
สปอนเซอร์บ่มี มีสปอนเซอร์เลย
เอาคือสิบ่มีวะ
บ่มีสปอนเซอร์ครับ
บ่
ผู้ใดอยากเป็นสปอนเซอร์
<laughs>
หลังไมค์นะครับ
หลังไมค์นะคะผู้ใดอยากเป็นสปอนเซอร์หลังไมค์บ่าวนิพนธ์ว่า เป็นไงอาการเจ็บป่วยเพิ่นว่าเป็นไง
เจ็บป่วยครับ
ใครหรอบ่
เฮ็ดเวียกหลายมื้ออันเช้าแล้ว
เศร้าลืมบ่ลืมอาการเล่นบ่
เจ็บ
อันนี้คุณแม่นะคะ คุณแม่คิดถึงลูกมาก คิดถึงลูกมากก็เลยมา ลูกไม่ไปหาแม่มาเองลูก แม่หูจักว่าลูกยาก แม่มาเอง
เออไปหา
กำลังสั่งอาณาจักรอยู่เพิ่นว่า
หาไปหาเท่าเดียวมาเสื้อไผ่เฮือนหน่อยหน่อย
ไอซื้อว่างได้ก่อน นี่
โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตากล้า
โคกหนองนาบ่ โคกหนองนากับโคกหนองนาบ่ อันนี้คืออาณาจักรของบ่าวนิพนธ์คำตากล้านะจ๊ะ
โคกมีหนองมีหน้าผลหน้า
ใส่โคกอยู่ใส่หน้าอยู่ใส่
นี่ละโคกก็คือถม
บ่
หนองก็คือสระนี่แหละ
บ่
หน้ากับพูหน้ามีไฮหนึ่งคน
หน้าข้าเจ้าบ่หรือหน้าเจ้าของ
หน้าของไฮหนึ่งต้นดูหน่อย
ไฮชุดไฮหนึ่งข้างหลัง
แม่นต้นนู้นหน่อยครับ
โอ้
ใต้ลงไป
โอ้โอ้โอ้ อันนี้เอ็ดเป็นรูปอย่างนี้รูปแบบอย่างนี้ความในฝันนั่น
เอา กับมีบอที่ L เนี่ยบอตัว T กับตัว L แล้วก็ตัวนี้เป็นบอเลข8นี่
บ่
ต้องเบิ่งมุมสูงยังสิงาม
เบิ่งมุมสูงแล้วเบิ่งมุมนี่ก็บ่รู้เรื่องเลยนี่ อันไปสั้นไปสั้นของเจ้านี่เวลาน้ำมามันบ่พังบ่
กะเฮ็ดกันพังอ่ะเนี่ยเป็นสั้น
มันต้องพังเลยเนาะ
เอาพันสั้นหนึ่งมันก็ยังสั้นหนึ่งแหละเนี่ย กะเฮ็ดให้มันพังลงไปหากันพ่อพังลงไปหากันก็จะเป็นคือกระทะนี่ไหม
มันเป็นแอ่งบ่
ท่านบ่เฮ็ดกันพังมันก็ไหลลงสระไปเลยอะนะ
อันนี้รูปแบบ TL ตัว T และตัว L
สั้นกันพังแต่นี่มันยังพังอยู่
ของสระ หนองนาโคกเพิ่น อันนั้นมื้อนี้เขาเจ้าหว่านข้าวเลยพี่น้องทางนี้ฝนตกเด้ ทางนี้ฝนตก ทางอำเภอคำตากล้านี่ฝนตก อันนี้เบิ่งภาพมุมสูงเพิ่นยังสิงามเพิ่นว่า อันนี้เฮามา ข้างล่าง มาทางล่างเลยบ่รู้ความงามของมันเนาะ ถ้าปลูกผักปลูกหยังเข้าไปนี่ก็จะงาม อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดรีสอร์ท ตัว T อยู่ไสวะ ตัว T อยู่ไสตัว L อยู่ไสนี่ เลิกใส่บาทนี่ก็เป็นตาย้านแท้ มีไฮ่นาไฮ่หนึ่ง เฮาสิย่างไปไสล่ะ มันมางองแงงไปไสล่ะ ไปทางนี้เนาะ โคกหนองนาบ่าวนิพลคำตากล้านะจ๊ะ ปลูกตะไคร้ปลูกหญ้าแฝกไว้ กันตะลิ่งพัง อันนี้เป็นรูป T ตัว T และตัว L T หมายถึงประเทศไทยนะจ๊ะ L หมายถึงสปป.ลาว เพิ่นว่าเด้สปป.ลาวเพื่อ เชื่อมไมตรีกันประเทศไทยลาว เชื่อมสองฝั่งโขง เป็นดินแดน ความฮักของ ไทยลาวนะคะ คนไทยคนลาวเป็นเสมือนพี่น้องกัน พี่น้องกันไอ้น้องกันเว้าภาษาเดียวกัน โอ้มีนาน้อยพร้อม นี่คือรูปนาน้อยเด้อนี่เด้อ อันนั้นก็ไปตามแดน ไปตามแดน มีนาน้อยมีไฮ่นาน้อยพอได้ดำนาให้ เกษตรกรให้คนเบิ่ง เป็น ง่องแง่ง ตัว T ตัว L ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกบักหุ่งบักหอยไปก็ แผนการความฝันของเพิ่นก็คือ มีสระน้ำ มีสระน้ำแล้วก็ปล่อยปลาแล้วก็ เปิดร้านอาหารเปิดเป็นบ่อตกปลาวะเถอะบ่อตกปลา นี่คือความฝันของเพิ่นนะ แล้วเพิ่นก็คอยสร้างฝันไป โอ้ดินคือจะพัง คักแค่นอนเนาะ ปลูกสิ่งปลูกของไว้หั่นแหล้วมันยังสิยัง บ่ปลูกหันปลูกนี้ไว้ก็ พังหมดเลย น้ำฝนตกใหม่ๆบ่นี่เนาะ ไอ้ดะ น้ำฝนตกวาง 2-3 มื้อที่แล้วไปได้บ่นี่ ตันบ่ เอาบักหอยมาปล่อยพี่น้องเนาะเอ้ย เอาบักหอยมาปล่อย เอาบักหอยเอากุ้งเอาซิวเอาหยังมาปล่อย เฮ็ดบ่อกุ้งก็ได้ บ่อตกกุ้งไหม ดินมันจะพังนะลูก เที่ยว พายายางไปเล่นไหมลูกแล้วยางอ้อมไปคุณไปเบิ่งให้หน้าแล้วไป
ผักบุ้งเราก็มี
ปลูกผักปลูกไอ้ปล่อยหอยเนาะ ปล่อยหอยจูบหอยอัน หอยปังไว้อย่าให้พวกหอยเชอรี่เข้ามาเนาะ ทีเอลผ้ายางส้ม อันนี้ละยางส้มสวนส้มอันนี้เพิ่นละ ปลูกหญ้าแฝก ปลูกหญ้าแฝกปลูกไอ้นั่นไว้ทา ตะไคร้ไว้กันตะลิงพังเพิ่น เพื่อนไผว่าเป็นตะลูกตกตายบ่ ว่าเป็นตะลูกตกตายบ่ อันนี้เป็นสระน้ำเลข8เพิ่นว่า อายดูดน้ำขึ้นไปใส่บ่น่ะ
เพ่งน้ำลงมาใส่
เอา น้ำอยู่ใส่
สูบจากบาดาลเบิดมือเบิดเว้นลงหันล่ะ
อ้าว มันบ่จิบหายบ่
ไม่ได้เสียเงินสูบนะ
คือสิบ่ได้เสียเงิน
ธรรมชาติสูบ
โอ้ยหามือ
โอ้ธรรมชาติสูบเด้ สูบมันมือเว้นเลยบ่ได้สนใจเลยเศร้าคนแรกมันเลิกงานเองมันเมื่อยมันเลิกเอง เศร้ามากมันไปเฮ็ดงานเอง
โซลาร์เซลล์ว่ะโซลาร์เซลล์ว่ะ
แต่เรียกแผงโซลาร์เซลล์ขึ้น
อีหยังสายยางเอาไปอย่างนี้หดต้นไม้
บ่ต้องมาเที่ยวเปิดปิดน้ำพร้อม เช้ามา6 โมงเช้ามันฮู้เวลาทำงานมันทำงานเองมันเลย
ไปละย่าหลานเพิ่น
ไม่เงี้ย
ปุ๊
ตอนนี้มันก็ยังไหลอยู่
มึงมีเพิ่นพาย่าชมสวน
นี่เปิดก๊อกหน่อยเลย
อันนี้แผนการสร้างรีสอร์ทหน่อยนะจ๊ะ
ไหลแห้งอยู่เพราะว่าแดดอ่อนก็อ่อนตามแดด
<laughs>
ยิ้มไปเลย
มาไปบักอันนั้น ผู้ชายตัวมาเฮ็ด
มันจูบดีขนาดนี้ไหมอันนี้
ยายสาเดาฟ้าแล้ว
ไม่แห้งเนาะ
ว้าเอื้อ กู <laughs> เสียสไตล์ได้นี่ สไตล์มุงหญ้าบ่
อันนี้เฮ็ดไปรับแขก มันถ้าเรามีหม่องรับแขกอยู่ เบิ่งด้วยบ่มีหม่องรับแขกเลย ในได้หม่อง
หอยแขกมากก็นั่งห่มอยู่กันตัว
อันนี้แล้ว
แขกมาก็ถอดเกิบนั่งรถ
อันป้ายางเนี่ย มันทางนั้นแม่นบ่น่ะ ทางนั้นแม่นอยู่บ่
บ่
มันงอกไปจังซี่บ่นี่
เดี๋ยวก็จะก็ขายให้ หาเงินซื้อรถ
อันนี้เขาซื้อแล้ว
ของเจ๊ดอกเพิ่นบ่ขายดอกน่ะ
โอ้
ขายอยู่เพิ่นว่า 2 ล้านมันว่า
โอ้ เจ๊ดอกเราบ่อึดเงินแล้วมาสิขาย เราหาไปหาเงินตั้งแต่เป็นสาวพุ่นเนาะ
ตะปูก็ตะปูสีเนาะ มันใส่ตะปูใหญ่แล้วบ่บาก เสาเจิมก็บ่บากนะ หม่องไม้เจิม ฟันลงจักหน่อยแหน่ จังสิตะปูง่าย
นะครับ ปูสีเมียนมันเลย
ที่เราจะค้ำช่วยแบบนี้วะ
ค้ำอะไรฮะ ค้ำนอกปะ
คือว่าค้ำนอกเหมือนกันจะค้ำ เฮ็ดจังซั่นก็เฮ็ดอันนอกก็นอก อันในก็ใน
นอกก็นอกกันตัว มันก็บ่งามแล้วเนาะ
อันในเนี่ยแม่เฮ็ดคือจังบุก
นอกนะ นอกในมันยังแข็งไหม เอาสิบ่
บากแม่มันต้องบาก ตีมันยังง่าย ตะปูสีตีมัน
ต้นแบบเขาเฮ็ดมาจั่งซั่นล่ะ ยายจะไปทวง มันสิบ่คือกัน
เอาข้างนอกในมันสิแก้เพิ่นเลยเด้อ
เออ นั่นล่ะมัน
เออ เอาตามเขาแหละ เขาเฮ็ดมาหลายอันแล้ว
พูดถึงว่าซื่อ
เออ เอาสร้างใหญ่นี่ มึงจักสร้างใหญ่บ่นี่
โอ้ย บอกให้ฟังซื่อ
ๆ จับนี้ตลอด
ฟังนะหุ่นนอกเบิด
นางตลอดบ่แล้วอย่าเทื่อดอก
<laughs> มันบ่ละมีประสบการณ์ มันบ่ละเคยเฮ็ดหยังเนาะ
ตัวนี้นอกใน ตัวนี้นอกใน
เออ อันนั้นเพิ่นนอก อัน
นั้น มาแต่โฮมแดดเขาก็นั่งรถ
นะ โอ้ นอกนอกว่านี่
เอาแดงมาเฮ็ดเป็นทาง
ลุงปอกเราว่าขัดจังซี่ ลุงพบไอ้ลุงปอก
สมนักกะสร้างใหญ่คือกันนะ ฟังของเขาโลด
ลุงปอกเราว่าขัดนะนี่ ลุงปอกเราว่า
ขึ้นมา
แต่ว่าเราบอกข้างใต้หรอกวะ เราบ่ได้บอกข้างเทิง
เบิดแล้วบ่ เลาะเบิดแล้ว ครบแล้วบ่
เราเป็นช่างไม้ก็สิเชื่อเรา
เออ เราเป็นช่างไม้
ทั้งช่างปูน ทั้งช่างไม้ ทั้งช่างกระเบื้อง
เอา
ข้อยเบิดทุกช่างนะ
ช่างไป
ช่างตีพร้อม
จังว่าหั่นล่ะ แต่ว่าเราว่าขัดใต้ เอาตัวนั้นเป็นผู้บ่าวแล้วเขาก็มีเมียฝรั่งสนับสนุนแล้ว
อันนี้ พยายามอย่ามันถืกเปลือกไม้ ถืกเปลือกไม้ตียาก มันม่วน
มันตรงอยู่บ่เดี๋ยวนี้ หรือมันเอียง หรือมันจั่งใด เบิ่งดูซ่างใหญ่
บ่เบิ่งดอก
ซ่างใหญ่เบิ่งดู
บ่เบิ่ง
เขาเม่นอยู่ยายมันตรงเลยว่ะ
บ่ตรง
กูว่ามันเอียงไปพุ้นเด้อกูว่า โอ้ เอียงลงสาพุ้น คันโดนลมมาก็ไปละมึง
มันเอียงอยู่ ขี้ดินมันเอียง แล้วสิพอดีหลายๆ คนอยู่มายกยก
โอ้ พุ้นยกลงหัวพุ้น
ขาแห้งพอดีเลย หมุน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 
เจ้าจะร้อนมาสูบใส่กันอย่างมันอยู่โดน
เนาะยายคม
จะร้อนน้ำมัน
ว่าเดี๋ยวคนยกโมพ่อละ มื้อนี้หลายละ เฮาขาคนยกพอดี
หมุนจังได๋ดิ เฮ็ดมันลองมาน้ำตะ
ยับไปอีกนะ มันค่อยทั้งคุณก่อน ยับไป เนี่ย เอาขึ้นมาไหม ตีตะปูแท้ครับ สร้างก็บ่ถือตะปู
ยามสิตอกเอาตะปูมาบ่
ตอกก็แล่นหาตะปูบ่
จะร่อนมาซุบใส่ดิยาย
ยกเบิดจักบาท เออ ก็จะร่อนอยู่เจ้า
เขียนแบบ
จะร่อนนั่นน่ะ
ก็เขียนแบบนะเจ้า
ถังสีเฮานี่ไหม
ออกแบบเอง ควบคุมเอง
ถังสีเฮานี่ก็ได้ ถังสีใหญ่น่ะ เห็นบ่ ย่อโจมซะเลย แล้วก็มีปูนเศษเหลือๆ เฮาก็กรอกลงในถังสีนั่นแหละ กรอกอ้อมเสาไว้
ถังสีดิ
เออ ถังสี ถังใหญ่ๆ น่ะ
หลาย ถ้าได้ใส่หลายปานนี้นะ หนักยกขึ้นเลยอะ
ฮะ ปวก พูดถือว่าเป็นใส่ปวก
มันใส่ ต้องใส่แต่ทีแรก
เอามันได้อยู่ ซ้ำนี้ยกได้อยู่
แต่ว่าอย่าฟ้าวมุงไผ่หญ้า
แม่น
ถ้ามุงไผ่หญ้ายกบ่ขึ้น
ยกเดี๋ยวนี้ได้ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ได้ อย่าฟ้าวไม้ขึ้นหลาย เราจักสองขวดน้อยบ้านอันนี้จักห้าหกคน โจมเทื่อละข้าง
แม่น
สิไปโจมเบิดทุกข้างก็ตายตัว
โจมขึ้นข้างนี่
งัดขึ้นเทื่อละข้าง คืดขึ้น เอาสุบใส่แล้วก็วางลงงัดข้างนั้นตัว
สีดิ
เจ้าสิมาโจมเบิดน่ะบ่ โอ้ย
เฮาก็
รถแมคโครมาโจม นี่ ข่อยเอาไป เอางอเถียงนั่น เถียงเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเลย งออันไม้เบิดเลย เฮ้ย กระเบื้องนะ แล้วม้างก็ม้างกระเบื้องนะ
แม่หยัง สิเอาหญ้าไว้บ่ ว่า
เอาหญ้าไว้ เอาหญ้าไว้
สิเอาหญ้าไว้บ่ เดี๋ยวหญ้าสิปะไว้นี่ล่ะ เอานอนนำคืนหนึ่งแล้วก็ส่งขึ้นรถทัวร์เมือเด้อ
ผู้ใดมานำ โอ้ย
จ้า สวัสดีจ้า
บ่ต้องเมือว่าซั่นหลานว่า
ลูกค้าหลาน โอ้ย
ดีแล้ว
ลูกหลานหลายจังซี่ละเนาะ
เป็นปุ่มปันหมากไฟเลยเนาะ
เป็นปุ่มปันหมากไฟเลยว่ะ
เออ นี่แม่
เออ
คนฮักแพงกัน
ไป ไป
ไป ไป กลับบ้าน
ซ้ำนี่ก็ดีใจ
เบิดแล้วบ่ความฝากนั่น
ดีกว่า
ครับ ฝากบ่นี่ ฝากกันบ่
นี่
จับอีหยัง เอาหยาจะเมื่อได้
เดี๋ยวฟังยาสิเว้า
เดี๋ยวจะให้ยามาอยู่นำ
หาตังค์สัก 2-3 ล้านก่อนค่อยมา เพิ่งจะได้ล้านเดียว
ว่าซั่นว่าหลานว่า
จะได้ล้านเดียวเห็นไหม นี่นี่นี่
20,000 กว่านี่แหละ
เพิ่งจะได้ล้านเดียว ฟัง ต้องที่แอลล้านหนึ่ง ต้นปาล์มล้านหนึ่ง ได้ล้านหนึ่งค่ะ จะได้
อุปกรณ์ครัวเพิ่น บ่าวนิพนธ์คำตากล้า ตายแล้วพ่อใหญ่นั่น ได้เอาเสียมเสาะปุอันขี้ตมออกแล้ว สระน้ำทีแอลวะนี่ สระน้ำทีแอลด้วยนี่เนาะ นี่หม่องเล่นน้ำใช่ปะ เจ้ากะ คันมันเป็นตมเจ้ากะอย่าเพิ่งเลียนเลยไหมล่ะ จักหน้อยซะก่อน
ไปทางอื่นอยู่
ไปทางอื่นมันเอ็ดบ่ได้
ไปปั้นหน้าให้เขาแล้วบัดนี้
เออ งานหลายแม่นบ่
มีงานแล้ว ปั้นให้ยัน เยอะๆ นั่นน่ะ
เดินทางต่อไปค่ะ เฮามาเยี่ยมบ่าวนิพนธ์คำตากล้านะครับ เอาแล้วเฮากลับ เดี๋ยวไปซื้อเกลือเอ็ดปลาแดกก่อนบัด นี่บ่ โซลาร์เซลล์ของบ่าวนิพนธ์คำตากล้านะจ๊ะ อันนี้เพิ่นติดน้ำเพื่อจะแล่นน้ำไปพุ้นละ แล่นน้ำไปโคกหนองนาเพิ่น ปุ๊ไปปุ๊ไกลพุ้นละ
มันเจอกยกออกมาบ่
อันนี้โซลาร์เซลล์หมดเป็นแสนนะเพิ่นว่า เดี๋ยวเราก็จะกลับกันก่อน เพื่อไปซื้อเกลือซื้อเห็ดปลาแดกก่อน ฝนกำลังสิมา ปลากำลังสิมี